คือการเกร็งเนี่ยเป็นการเกร็งกล้ามเนื้อเป็นการเพิ่มกล้ามเนื้อค่ะ ไม่ใช่เป็นการลดโค้ชวีน่าช่องเคล็ดลับความรู้เรื่องสุขภาพและฟิตเนส อัปโหลดวิดีโอใหม่จากต่างประเทศทุกอาทิตย์ค่ะ วันนี้เราจะมาพูดถึงคลิปวิดีโอใน YouTube นะคะ หรือว่าในโซเชียลมีเดียต่างๆนะคะ ที่สอนลดน่องนะคะ ถ้าบริหารลดน่องนะคะว่ามันลดได้จริงหรือว่าเป็นการเพิ่มน่องกันแน่นะคะ และถ้าเพื่อนๆที่เข้ามาดูใหม่ หรือว่ายังไม่ได้กดติดตามวีน่าก็ฝากกดติดตามกด subscribe ไว้เลยตอนนี้นะคะ เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดเคล็ดลับความรู้ดีๆและความจริงเกี่ยวกับฟิตเนสค่ะ ปัญหาน่องใหญ่หรือน่องปูดนะคะ เป็นปัญหาที่สาวๆเอเชียนะคะ รวมถึงสาวๆคนไทยด้วยนะคะที่กังวลกันมากนะคะ แต่ว่าในต่างประเทศนะคะ ถ้าเกิดใครมีน่องเนี่ยถือว่าแข็งแรงนะคะ คือจะกลับกันไปเลยค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกันก่อนนะคะว่าน่องใหญ่เกิดจากอะไรนะคะ หนึ่งก็คือเกิดจากการที่เรามีไขมันเยอะ สองก็คือเกิดจากกรรมพันธุ์ค่ะ บางคนออกกำลังกายนิดหน่อยน่องก็ขึ้นแล้วนะคะ บางคนต้องใช้เวลาหลายปีกว่าจะขึ้นค่ะ และสามก็คือเกิดจากการที่เราใช้ขานะคะ หรือว่ามีการเกร็งบริเวณขานะคะ บริเวณน่องนะคะ เป็นประจำก็จะทำให้ขานะคะมีขนาดใหญ่ขึ้น เพื่อนๆสังเกตไหมคะ คนที่เดินบ่อยๆหรือว่าเป็นนักวิ่งนะคะ หรือว่าคนญี่ปุ่นเห็นไหมคะ เขาเดินเยอะค่ะ คือน่องเขาก็จะปูดใหญ่ออกมานะคะ รวมถึงเป็นกรรมพันธุ์ด้วย เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูนะคะว่าคลิปที่หลายๆคนสอนกันนะคะ ทางอินเทอร์เน็ตนะคะ ที่ทำท่าเขย่งเขย่งเขย่งเนี่ยค่ะ คือลดหรือว่าเพิ่มกันแน่ ถ้าเกิดเพื่อนๆลองเอามือบีบดูหรือว่าจิ้มดูจับดูนะคะ ถ้าเกิดรู้สึกว่านิ่มๆนะคะ หรือว่ายุบลงไปเนี่ยก็จะเป็นไขมันนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดใครที่ลองจับดูนะคะ หรือว่าเกร็งแล้วรู้สึกแข็งนะคะ บีบดูก็จะเป็นกล้ามเนื้อนั่นเองค่ะ และแน่นอนที่สุดนะคะ ถ้าคนที่มีไขมันบริเวณน่องเยอะนะคะ หรือว่าบีบแล้วรู้สึกนิ่มๆนะคะ ยุบลงไปก็คือเกิดจากการทานอาหารนะคะ หรือว่าน้ำหนักเกินนั่นเองค่ะ และคนที่จะลดน่องที่มีไขมันเยอะนะคะ ก็คือจะต้องควบคุมอาหารนะคะ แล้วก็ออกกำลังกายทุกส่วนเพื่อให้ไขมันโดยรวมลดลงไปนะคะ เดี๋ยวน่องเราก็จะลดลงไปเองค่ะ แต่ถ้าคนที่มีไขมันเยอะอยู่แล้วนะคะ ไปทำท่าลดน่องที่เขาเขย่งเขย่งเกร็งเกร็ง คือการเกร็งเนี่ยเป็นการเกร็งกล้ามเนื้อเป็นการเพิ่มกล้ามเนื้อค่ะ ไม่ใช่เป็นการลด ก็คือถ้าเกิดไปทำบวกกับไขมันนะคะ น่องของเพื่อนยิ่งจะใหญ่ขึ้นค่ะ วิธีการลดที่ดีที่สุดก็คือเพื่อนๆจะต้องลดไขมันทั้งตัว เพราะว่าการลดเฉพาะส่วนไม่มีนะคะ นอกจากเพื่อนๆจะไปดูดไขมันที่น่องออกค่ะ และส่วนสาวๆที่มีน่องที่เป็นกล้ามเนื้อนะคะ การลดน่องก็คือจะต้องไม่ใช้กล้ามเนื้อบริเวณนั้นนะคะ หรือว่า จะต้องไม่ใส่ส้นสูงนะคะ หรือว่าใช้ขาบริเวณนั้นซึ่งมันเป็นไปได้ยากนะคะ เพราะว่าบางคนสาวๆที่เคยเล่นกีฬาตอนเด็กๆนะคะ ตอนเด็กๆเราก็อาจจะไม่ได้คิดนะคะว่าชอบน่องใหญ่น่องเล็กนะคะ แต่พอโตมากล้ามเนื้อก็คือสะสมมาตั้งแต่เราออกกำลังกายเนี่ยตอนเด็กนะคะ ก็ดูใหญ่แล้วก็อาจจะไม่ชอบรวมถึงกรรมพันธุ์นะคะ ก็อาจจะมีกล้ามเนื้อบริเวณนั้นใหญ่นะคะ หรือว่าสร้างกล้ามเนื้อบริเวณน่องได้เร็วกว่าคนอื่นนะคะ ยังไงนะคะ ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากลดน่องนะคะ ก็ต้องหยุดพักนะคะในบริเวณนั้น หรือว่าใช้ในการยืดสัปดาห์ที่แล้ววิน่าลงอุปกรณ์ยืดน่องไว้แล้วนะคะ เพื่อนๆก็ไปดูได้นะคะ ก็คือจะช่วยได้ส่วนหนึ่งนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดจะให้ลดให้เรียวลงเลยเนี่ย จะต้องหยุดใช้ขาซึ่งมันก็เป็นไปได้ยากค่ะ แต่ที่สำคัญก็คือยิ่งไปออกกำลังกายตรงบริเวณขาเพิ่มหรือว่าไปทำท่าเกร็งเกร็งเขย่งเขย่งแบบที่เขาสอนใน YouTube ก็คือยิ่งจะทำให้เพื่อนๆกล้ามขาใหญ่ยิ่งกว่าเดิมค่ะ สรุปก็คือคนที่มีน่องใหญ่ด้วยไขมันก็ต้องลดไขมันทั้งตัวนะคะ และคนที่มีกล้ามเนื้อบริเวณน่องนะคะ ก็ไม่ต้องน้อยใจหรือว่าไม่ต้องรู้สึกว่าต่ำต้อยน้อยใจนะคะ เพราะว่าในยุคนี้นะคะ คนที่มีกล้ามถือเป็นคนที่มีสุขภาพดีแล้วก็ฟิตสุดๆเลยค่ะ โค้ชวีน่าก็ต้องใช้เวลาหลายปีนะคะ กว่าที่จะสร้างน่องขึ้นมาค่ะ เพื่อนๆไม่ต้องกลัวนะคะ ว่าจะไม่สวยค่ะ ให้ดูภาพรวมนะคะ ยังไงวีน่าก็ขอให้เพื่อนทุกคนมีสุขภาพที่ดีแล้วก็แข็งแรงนะคะ แล้วก็เดี๋ยวอาทิตย์หน้ากลับมาเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ